สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสื่อการสอนจากอุปกรณ์ที่หาได้อย่างง่ายนะกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแก้วค่ะ คลิปหนีบกระดาษค่ะ และก็เชือกค่ะ แก้วในที่นี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นแก้วกระดาษนะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ คืออย่างแรกเราจะเจาะรูที่ตรงก้นของแก้วก่อนนะคะ เจาะรูให้ไม่ขนาดใหญ่เกินนะคะ เพื่อให้เราสอดเชือกเข้าไปได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผูกคลิปหนีบกระดาษค่ะ เพื่อให้เชือกติดอยู่อย่างนี้นะคะ เราจะทำทั้งสองแบบเลยค่ะ ก็คือให้คลิปอยู่ด้านในและอีกแบบหนึ่งเป็นคลิปอยู่ด้านนอกนะคะ เราสามารถหาอุปกรณ์มาตกแต่งได้นะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นกระดาษในการวาดภาพแล้วก็มาแปะเพื่อตกแต่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดึงเชือกกันค่ะ เวลาเราดึงเชือกนะคะ ก็จะเกิดเสียงออกมาค่ะ เสียงนะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะ ซึ่งมีตัวกลางผ่านของแข็งค่ะ ซึ่งของแข็งในที่นี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ และเชือกค่ะ เมื่อเราดึงเชือกตึงนะคะ เราจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนค่ะ แต่ถ้าเราดึงเชือกหย่อนนะคะ เราจะได้ยินเสียงที่เบาและไม่ชัดเจนค่ะ